มาทิลดาเกิดประมาณคริสตศักราชที่ 1031 โดยที่ไม่มีบันทึกไว้นะคะว่าพระนางเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่ หรือว่าเดือนอะไรกันแน่ ตอนที่พระนางเกิดเนี่ยทรงมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของเคานต์บาลวินที่ 4 แห่งฟลานเดอร์ส แล้วก็หลานตาของโรเบิร์ตกษัตริย์แห่งชาวแฟรงค์ เมื่อมาทิลดาอายุได้ประมาณ 4 ขวบ ท่านตาบาลวินเคานต์แห่งฟลานเดอร์สก็ได้สิ้นพระชนม์ลง ทำให้พ่อของมาทิลดาเนี่ยได้ขึ้นเป็นเคานต์บาลวินที่ 5 แห่งฟลานเดอร์ส โดยทั่วไปแล้วเนี่ยลูกสาวท่านเขาก็ถือว่ามีศักดิ์และสิทธิ์ไม่เลวเลยนะคะ แต่ด้วยความที่อเดล่าแห่งฝรั่งเศส แม่ของมาทิลดาเนี่ยมีศักดิ์เป็นถึงลูกสาวของกษัตริย์แห่งชาวแฟรงก์หรือพูดง่ายๆว่าเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสโบราณเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้มาทิลดาถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีศักดิ์สูงที่สุดคนหนึ่งในยุโรปเลยทีเดียว ไม่มีบันทึกไว้นะคะว่ามาทิลดาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ แต่พวกบันทึกต่างๆที่ชื่นชมว่าพระนางทรงมีความงามไม่เป็นสองรองใครเนี่ย ก็มักจะผูกแนวคิดเรื่องความงามเข้ากับเรื่องการอุทิศตนให้กับศาสนา